ประเด็นที่เรากำลังจะพูดถึงแล้วก็เล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังกันต่อเนี่ยเป็นประเด็นที่ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยน่าจะยังคงสนอกสนใจให้ความสำคัญกันอยู่นั่นก็คือคดีเรื่องของคุณแตงโม
ใช่ค่ะ
เพราะว่าอย่างที่เราได้เกริ่นไปเมื่อช่วงท้ายช่วงที่แล้วนะคุณหนึ่งนะเหมือนเป็นหลักฐานที่อีกหนึ่งชิ้น ที่น่าจะเอามาเชื่อมโยงข้องเกี่ยวกับเรื่องกรณีการตกเรือของคุณแตงโมได้
ค่ะ
นะฮะ
เพราะว่ามันชัดมากนะ อันนี้เป็นคลิปที่เพิ่งเห็นครั้งนี้ครั้งแรกเหมือนกันนะคะ อยากให้คุณผู้ชมช่วยดูไปด้วยกัน แล้วเรือที่จะผ่านไปผ่านมาในช่วงนั้น
ครับ
ตอนนาทีนั้นพอดีแล้วมีของตกหลังเรือพอดิบพอดีเป๊ะเนี่ย มันจะมีสักกี่ลำในเจ้าพระยาในคืนนั้นนะคะ แล้วของก็ร่วงไปแบบนี้ปั้ง ร่วงจมหายไปเลย พอหายไปเรือก็แปลกดีที่ไม่กลับมาดูด้วย และนี่ก็คือท่าเรือเทเวศค่ะ
ครับ
ทุกอย่างมันดูสอดคล้องกันไปหมดเลย มันจะใช่ไหมนะเนี่ย
คือตอนนั้นเนี่ยที่เรือผ่านเนี่ยครับนะฮะคือชาวเน็ตเขาก็จับสังเกตว่าเนี่ยลักษณะเนี่ยมันคือเป็นเรือสปีดโบ๊ท
ค่ะ
เข้ามาใกล้กับบริเวณสะพานพระราม 8และถ้าลองซูมเข้าไปดูใกล้ๆเราก็จะเห็นว่า ของบางอย่างที่ตกลงจากท้ายเรือเนี่ย ลักษณะเนี่ยมันไม่ใช่พวกสิ่งของไม่ใช่เป็นเตาแก๊สถังน้ำหรือว่าอะไรทั้งหลายเนี่ย มันเหมือนเป็นคนฮะ
แล้วตกแล้วไม่ลอยด้วยนะคะ
ถูกต้องฮะ เดี๋ยวให้ดูกันชัดๆนะฮะให้ดูกันชัดๆอีกครั้งหนึ่ง อันนี้กล้องที่ซูมเข้าไปเนี่ยลักษณะเหมือนมีคนเนี่ย
มาละ
ตกลงมาจากหลังเรืออยู่ที่บริเวณด้านขวาของเรือฮะ
ค่ะ
เสื้อผ้าที่ใส่เนี่ยถ้าดูจากตรงนี้เนี่ย เป็นเสื้อผ้าสีสว่างนะฮะพอตกลงไปเนี่ย ก็จะ นี่ฮะลองดูสิฮะว่ามันนิ่งหรือมันจมไปแล้วคนหนึ่งฮะ
ให้คุณผู้ชมช่วยกันดูนะคะ เราก็พยายามเพ่งอยู่
แต่คือถ้าตามหลักแล้วจริงๆเนี่ยของที่ดูใหญ่ขนาดนี้เนี่ยถ้ามันตกลงจากหลังเรือเนี่ยนะฮะ ทุกคนที่อยู่บนเรือก็ต้องตะโกนว่าเฮ้ย ของหล่นของตกคนหล่นคนตก
ถ้าไม่ได้ตั้งใจทิ้ง
มันจะต้องใช่มันจะต้องหยุดแล้วก็มาดูหรือถ้าคุณมีมโนสำนึกหน่อยคุณก็ต้องวนเรือกลับมาดู ว่าเพื่อนเราหายไปหรือว่าของของเราหายไปหรือเปล่าอันนี้เราไม่ได้พูดถึงกรณีของคุณแตงโมนะคือถ้าเป็นกรณีปกติถ้าของตกของหล่นคนหล่นคนตกลงไปเนี่ย
อ๋อแน่นอนแน่นอน ค่ะ
คือมันต้องไปดู แต่ว่าเรือลำนี้เนี่ย แล่นออกไปเลย
ด้วยความเร็วคงที่ด้วยนะคะ
แล้วถ้าดูจากลักษณะเนี่ยการแล่นของเรือเนี่ยบนผิวน้ำเนี่ยดูไม่เร็วเท่าไหร่นะคุณหนึ่ง
ค่ะ
เนี่ยแล้วก็ดูช่วงเวลาเนี่ยก็คือช่วงเวลาเดียวกันกับวันที่เกิดเหตุเลย
ใช่
24 กุมภาพันธ์ 2565 เพียงแต่ว่า
คืนเดียวกัน
เวลาที่มันเกิดเหตุเนี่ยนะฮะ จากกล้องวงจรปิดที่บันทึกเอาไว้เนี่ยระบุว่าเป็นช่วงเวลา 3:54 น.โดยประมาณ
ค่ะ
เป็นช่วงเวลานี้นะฮะอันนี้บริเวณที่ท่าเรือเทเวศเมื่อกี้ผมลองดู Google Map ละ บริเวณท่าเรือเทเวศกับท่าเรือพิบูล1เนี่ยที่ทาง ผู้ต้องหาทั้ง5ท่านเนี่ยให้การนะฮะว่าคุณแตงโมตกบริเวณนี้นะมันห่างกันไปราวๆประมาณ10 กิโลเมตรนะคุณหนึ่ง
อ๋อ
ถ้าหลักฐานอันนี้เนี่ย เป็นจริง ก็ถือว่าเป็นหลักฐานชิ้นใหม่ชิ้นสำคัญที่อาจจะทำให้คดีเนี่ย
เปลี่ยนเลยนะคะ
เปลี่ยนไปก็ได้นะ ต้องรอติดตามกันแล้วก็คือถ้าดูจากสภาพเนี่ย คนที่ตกลงมาที่แน่ๆเนี่ย ไม่ใช่ลักษณะท่าทางที่ปัสสาวะนะนั่งยองๆปัสสาวะเนี่ยเพราะว่าถ้าดูลักษณะดูกันดีๆนะฮะ
ลงทั้งตัว
เหมือนเป็นคนที่ยืน
ค่ะ
อยู่ยืนกางแขนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็พลัดหล่นตกลงมาครับ แล้วลักษณะเนี่ยก็ไม่ใช่เป็นการที่กระชากด้วยนี่อยู่เนี่ยก็หล่นลงไปเลยอ่ะ แล้วก็ดีดออกมาจากเรือค่อนข้างไกลพอสมควรทีเดียวเมื่อวานเนี่ยถ้าใครได้ดู ผู้สื่อข่าวมีผู้สื่อข่าวช่องหนึ่งเข้าไปทดลองดูนะฮะ ลักษณะเนี่ยคือให้เรือวิ่งประมาณ8นอตเหมือนกับที่ผู้ต้องหาเนี่ยให้การเลยแล้วก็ไปดู
ค่ะ
GPS ของความเร็วเรือเนี่ยประมาณ8นอตคือถ้าตกลงไปปั๊บเนี่ย มันไม่จมนะคุณหนึ่งนะ
ทำไมคะ
มันจะกระเด็นลอยออกไปพอสมควรเหมือนกันนะ
ค่ะต้องใช้เวลาแป๊บหนึ่งค่ะถึงจะจม
ถูกต้อง แต่อันนี้เนี่ย
นี่เขาบอกว่าเหมือนคนค่ะ
เนี่ยดูนะฮะดูนะฮะเนี่ยเราให้ดูกันชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
นี่หูอันนี้ชัดอันนี้ชัดเลยค่ะ
ค่อนข้าง อันนี้น่าสนใจว่าอาจจะ
อันนี้มาดูอันนี้หัวค่ะหัวที่กลมสีแดงนะคะสีน้ำเงินแขนค่ะ
ครับ
แล้วเป็นสามเหลี่ยมสีเหลืองนั่นคือขา
ครับ
ก็คือใช่คนเลยนะคะเนี่ย
มันคงไม่ใช่สิ่งของอะไรแน่นอนอ่ะนี่ลักษณะคือเป็นคนอ่ะพูดง่ายๆคือลักษณะที่ตกลงไปเนี่ยเป็นคนแน่นอน
เอาแล้ว ค่ะ เหมือนเห็นคนบนเรือยืนกางแขนด้านขวาของเรือ
ครับ
ลูกศรแดงล่างอันแรกเนี่ยนะคะดูแล้วเหมือนคนตกน้ำ โอ้โห
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นสำคัญนะครับที่หลายคนน่าจะต้องนำมา
สืบกันต่อค่ะ
ให้ความสำคัญอีกครั้งหนึ่งแล้วก็พอหลักฐานตัวนี้เนี่ยเผยแพร่ออกไปเมื่อช่วงคืนกลางดึกที่ผ่านมานี่เองนะฮะในโลกโซเชียลออกมาพูดถึงกันเนี่ยนะฮะ ก็ทางทีมงานของเรานะฮะผู้สื่อข่าวของเราก็โทรไปสอบถามทาง
ตำรวจไหมคะ
ตำรวจนะครับผู้กำกับสภ.นนทบุรีนะฮะ
อ๋อ
ก็บอกว่ายังไม่เห็นหลักฐานชิ้นนี้นะ
โอ้เราเห็นก่อนนะ
<laughs> อันนี้
เราไปให้ตำรวจเลย
เดี๋ยวทางตำรวจก็คงน่าจะได้เห็นในอีกไม่ช้านี่แหละฮะ